วันนี้ก็วันที่2แล้วนะคะของการใส่เด็กหลอดแก้วหรือ icsi ของเรานะคะอันนี้ก็เดินลงมาทานข้าวนะคะ สวัสดีค่ะเราก็ไปทานอาหารเช้ามาแล้วนะคะเราก็มานั่งรอระหว่างที่เฮียเขาไปเอาน้ำนะมาดูบรรยากาศ วันที่2แล้ว ทานยาเรียบร้อย มีพลังดีๆ ก็ กำลังจะไปพักนะคะต้องค่อยๆเดิน นี่มาดูเลยบรรยากาศคือดีมาก เราชอบโรงแรมนี้นะทุกคน สวัสดีค่ะครูหญิงสาวภูไทค่ะ เปิดใจหลังจากที่เรา ทำ icsi นะคะเด็ก icsi หรือเด็กหลอดแก้วนะคะวันนี้วันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2565 เนาะซึ่ง ครูหญิงเนี่ยเดินทางจากมุกดาหารมาที่ขอนแก่นเมื่อวันที่ 28 นะคะมาเมื่อวันที่ 28 จากนั้นก็ มาถึงคุณหมอนัดแล้วก็ไปตรวจเลือดนะคะไปเจาะเลือดเพื่อตรวจเนาะเสร็จแล้วประมาณชั่วโมงนึงนะคะคุณหมอก็โทรมาบอกว่าคุณแม่คะ ฮอร์โมนปกตินะคะสามารถที่จะย้ายตัวอ่อนได้พรุ่งนี้นะคะให้ทานข้าวทานอาหารทานยามาปกตินะคะก่อนเที่ยงพอวันที่ 29 ก่อนเที่ยงก็เข้าไปเสร็จแล้วคุณหมอก็ให้ดื่มน้ำเพื่อที่จะตรวจดูปัสสาวะดื่มขวดแรกก็ยังไม่มาขวด2ขวด3ก็สรุปคือดื่มน้ำไป3ขวดเสร็จแล้วปัสสาวะมาก็ได้พอดีจากนั้นน่ะคือแบบ ตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนคือคุณหมออ่ะก็เอา ไข่ที่เราฟรีซไว้เนาะคือพูดย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็คือไข่ตอนเก็บไข่เนี่ยเก็บได้30ใบนะคะเก็บไข่ได้30ใบจากนั้นใน วันที่1คุณหมอก็แจ้งได้30ใบวันที่3ถึงวันที่5คุณหมอก็แจ้งวันที่3เนี่ยได้15ก็จะลดลงเรื่อยๆพอวันที่5เนี่ย day 5ระยะ blastocyst วัน5เนี่ยก็คือจะเหลืออยู่5ใบเสร็จแล้วก็ ตรวจโครโมโซมนะคะเราก็เลือกตรวจโครโมโซม3ใบนะคะ ปรากฏว่าได้ผู้หญิงทั้ง3เลยทีนี้พอวันมาใส่เนาะก็เลยบอกว่า แต่ก็ก่อนหน้านี้ก็บอกกับคุณหมอแล้วว่า จะย้ายกี่ตัวคุณหมอก็ถามเราเราก็เลยบอกว่าจะย้าย2คนค่ะ เป็นลูกสาวทั้งสองเป็นผู้หญิงทั้งสองวันที่29เราก็ทำการย้ายพอมาถึงปุ๊บนี่อันนี้พูดถึงวันที่29แล้วนะคะพอวันที่29เราก็ มาถึงคุณหมอก็ให้ดื่มน้ำไปขวดเล็ก3ขวดนะคะเพื่อที่ให้เรากั้นปัสสาวะเนาะเสร็จแล้วคุณหมอก็ให้ดูที่จอว่านี่นะคะอันนี้คือตัวอ่อนนะคะอันนี้คือคนแรกอันนี้คือคนที่2ดูในจอเสร็จปุ๊บก็จะมีห้องแลบอยู่ข้างในเสร็จแล้วพอเราดูเสร็จปุ๊บคุณหมอว่าคุณแม่พร้อมนะคะ คุณแม่ก็ตอบว่าพร้อมค่ะเสร็จแล้วก็บอกว่าพร้อมแล้วค่ะพี่พยาบาลเขาก็ตะโกนเข้าไปเนาะเสร็จแล้วก็ห้องแลบก็เปิดตืดโอ้โหเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเสร็จแล้วเขาก็เดินมาใช่ไหมก็บอกว่า คุณสุภัตตา รอพัฒนเกษมใช่ไหมคะย้ายตัวอ่อน2ตัวนะคะก็ทำการย้ายแล้วก็จะมีจอที่แบบว่า มีเข็มที่ย้ายเขาเข้าไปนะคะก็คือ2ฟองย้ายเข้าไปในมดลูกก็คือย้ายเข้าไปแล้วก็วางเสร็จปุ๊บคุณหมอก็เสร็จแล้วก็ออกมานอนพักประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะพักได้ตรงนั้นแล้วทีนี้วิธีการปฏิบัติคุณหมอก็บอกว่า ไม่ให้เดินขึ้นลงบันไดนะไม่ให้มีเพศสัมพันธ์นะ แล้วก็ให้ทานอาหารอ่อนๆหน่อยก็คือ ไม่ค่อยให้เดินช่วงระยะ7วันนี้ก็คือบอกให้ ก็คือให้นอนนิ่งๆพลิกตะแคงได้แต่ว่า ไม่ให้เดินขึ้นบันไดให้เดินให้น้อยที่สุดให้เคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยค่ะพอวันที่29เนาะตอนนี้คือวันที่30เราก็มาพักที่โรงแรมต้นเงินนะคะขอนแก่นเนาะชอบโรงแรมนี้มากเลยมาทีไรก็ต้องพักโรงแรมนี้นะคะ วันนี้คือวันที่2แล้วความรู้สึกคือรู้สึกว่าหน่วงๆตรงท้องนะคะหน่วงๆตรงท้องแต่ว่าก็คือระวังที่สุดเลยก็คือเวลาจะเดินไปไหนก็คือจับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าหน่วงๆนอนตรงๆนอนตรงๆมากก็ปวดหลังก็นอนตะแคงบ้างตะแคงซ้ายตะแคงขวาอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แบบมันก็นอนนานไม่ได้ทำอะไรก็รู้สึกแบบ เนาะอยากทำโน่นนั่นนี่ก็อะ ดู TikTok ดูซีรีส์ดู YouTube นู่นนั่นนี่ไปบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อไปนะคะขอให้ ลูกๆทั้งสองอยู่กับมามีนะคะเดี๋ยวมามีจะดูแลเป็นอย่างดีค่ะ บ๊ายบาย
I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment led me to something, but I never could get higher.